สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ 12 เมษายน 2568 ไหนใครกลับถึงบ้านกันละบ้าง
อืม โอ้ยน่าจะถึงกันเยอะแล้วนะ
บางคนออกตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นเลยนะ
ใช่ หรือบางคนเขาก็จะแบบนี้พี่กิ้งลาครึ่งวัน คือเมื่อวานได้ทำงานครึ่งวันแล้วช่วงครึ่งวันบ่ายก็เริ่มออกเดินทางกันนะครับ
ค่ะ
อิจฉาจังเลยเพราะว่า
เนาะ
plan เที่ยวสงกรานต์ของเราสองคนนั้น
อุ้ยแน่นคิวแน่น
ทุกวันเลยใช่ไหม
แน่นเลยพี่กิ้งไปเที่ยวทุกวันเลย
เออ เที่ยวที่ไหนครับพี่กิ้ง
ข่าวอรุณอมรินทร์เราเที่ยวที่ทุกวันค่ะ
<laughs> เจอกันทุกเช้าตลอดสงกรานต์เลยนะครับ
เนอะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไปไหนเนี่ยดูข่าวเราก็เหมือนได้ไปเที่ยวนะคุณผู้ชมเพราะว่ามีบรรยากาศทั่วทุก
อืม
จังหวัดเลย
อืม
ทุกภาคเลยเอามาฝากให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะส่วนใครถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากออกไปไหนอ่ะไม่อยากเปียกอยู่บ้านเปิดอมรินทร์ได้เลยค่ะอย่างวันเนี้ยวันเสาร์เนาะอีเต้ยอีจันก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่น่าเอาใจช่วยนะคะ
ใช่ ครับ อืม
รายการอีเต้ยอีจันหลังข่าวเที่ยงค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นรายการที่บางคนดูแล้วโอ้รู้สึกสะท้อนใจสะท้อนชีวิตมากๆวันนี้จะเป็นเรื่องราวของคุณลุงแดงค่ะลุงแดงวัย 63 ปีนะคะกับชีวิตบนเส้นทางนายช่างใหญ่ซ่อมได้ทุกอย่างเลย
อืม
อะไรพังมาเนี่ยลุงแดงซ่อมได้หมดยกเว้นหัวใจพังๆของตัวเองอ่ะ
ทำไมอะฮะ
โอ้ลุงแดงบอกว่าเขามีความหวังจะได้เจอกับพ่อแม่แล้วก็น้องชายที่พลัดพรากกันมาทั้งชีวิตนะคะคือมันนานมากๆแล้วอ่ะก็ได้แต่แอบหวังค่ะว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น
อืม
เดิมทีคุณลุงบอกว่าเกิดที่สระบุรีแต่พอขวบหนึ่งก็มีน้องชายหลังจากนั้นไม่นานพ่อแม่ก็แยกกันค่ะแม่เนี่ยพาไปอยู่กับยายทวดที่สุรินทร์ก็ไม่ได้เจอพ่อกับน้องอีกเลย62
ครับ อืม
ปี
โอ้โฮ
แต่ด้วยข้อจำกัดของทั้งชีวิตนะคะการงานการเงินหน้าที่ภาระต่างๆ
อืม
คิดถึงก็ไม่รู้จะทำยังไงรู้ตัวอีกทีเวลามันก็ล่วงเลยมา60กว่าปีแล้วและความหวังของคุณลุงที่พลัดพรากกันมามันเกินครึ่งอายุคนแล้วว่าจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยนะคะ
อืม
วันนี้หลังจบข่าวเที่ยงค่ะ
ครับ
ส่วน 6 โมงเย็นคู่ซ่าปลาลุยเป็นรายการที่เรตติ้งดีที่สุดเลยนะคุณ
โอ้โฮ
ในโหมดรายการนะวันนี้จะพาไปดูความหลอนของครอบครัวหนึ่งที่โดนผีรังแก
เออ ผีอะไรอะ
เอ๊ะ พี่คนนี้ใช่คนที่มาเล่าในรายการ
ฮะ
ร่วมด้วยช่วยสู้ปะ พี่กิ้งก็จำไม่ได้มากันเยอะมากเลยอ่ะเขาบอกว่าตรงทางเนี้ยมันจะมีต้นไม้พี่บอล
อ๋อ เออ ครับ
แล้วมันเหมือนกับว่าไอ้ต้นไม้ตรงเนี้ยเหมือนมันมีอาถรรพ์
อืม
ใช่แล้วพี่คนเนี้ยที่มาในบ้านเราอู้ตาย เขามาออกรายการแล้วเขามาเล่าว่าบ้านเขามีผีหมอปลาก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวจะลงไปดูให้แล้วเดี๋ยวขอมาตามต่อกันในคู่ซ่าปลาลุย
อืม อา
ผีมันรังแกมันแกล้งมันหลอกเขาทั้งบ้านเลยอ่ะ
อันนี้เป็นบ้านตัวเองหรือบ้านเช่า
บ้านตัวเองด้วย
บ้านไม่ใช่บ้านเช่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหแบบนี้
แล้วโดนทั้งแบบทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ
เป็นพี่บอลพี่บอลไม่ยอมนะ
เนี่ยแล้วไม่รู้เขาไม่รู้จะทำยังไงพี่บอลเขาทำทุกอย่างแล้วอะ
เออ
โอ้แล้วหมอปลาอาการออกตั้งแต่ตอนอยู่บนรถเลยไอ้ต้นไทรต้นนี้แหละหลังบ้านเดี๋ยววันนี้รอติดตามเลยคุณผู้ชม 6 โมงเย็นเป็นต้นไปน่าดูมากเลยค่ะ
ครับนี่จะพูดกับที่บ้านตลอดนะว่าเราจะไม่เจอผีในบ้านตัวเองเพราะว่าเราเป็นเจ้าของบ้านไงผีไม่ใช่เจ้าของบ้าน
นี่เขาทำทุกอย่างแล้วจริงๆนะเคสเนี้ยไม่ว่าจะแบบพยายามเอาพระมาสวดก่อนแล้วตั้งนั่นตั้งนี่สวดมนต์อะไรให้ก็แล้วไม่หายเลยอ่ะ
ไม่น่าต้องพึ่งหมอปลานะครับคุณผู้ชม
แล้วมันโดนทั้งบ้าน
ยิ่งถ้าเป็นบ้านของเราเองแบบนี้ไม่ใช่บ้านเช่าเจอผีมาหลอกเจ้าของบ้านต้องไล่ออกไป เดี๋ยวรอดูว่าหมอปลาจะจัดการยังไงนะครับทีนี้มาดูเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดวานนี้หน่อยในพื้นที่กรุงเทพเลยเป็นโรงงานเก็บของเก่านะครับจู่ๆเนี่ยเกิดไฟไหม้แล้วก็เผาวอดอย่างรวดเร็วจนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องช่วยกันเร่งฉีดน้ำสกัดไฟเอาไว้ครับ โรงงานเก็บของเก่าจุดนี้ได้นะครับเดี๋ยวรอพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็จะสรุปสาเหตุอีกครั้งหนึ่งครับ
พูดถึงเรื่องของไฟไหม้วันนี้ก็ต้องติดตามนะคุณผู้ชมเพราะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราเล่นน้ำกันน่ะ
ใช
มันมีโอ่กาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะส่วนอีกหนึ่งที่ค่ะเจ้าของร้านกัญชาเขาบอกว่าเขาจับได้ว่ามีวัยรุ่นน่ะเป็นหัวขโมยเข้ามาขโมยของที่ร้านของเขาแต่ต่อให้เราจะจับขโมยได้สังคมก็มองว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปพิพากษาเขาด้วยกำลังค่ะ
ตอนนี้เป็น10เหตุการณ์แล้วฮะ
เกินละมั้ง
น่าตกใจนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่สหรัฐตอนนี้ครับ
น่าเป็นห่วงอยู่นะคะทุกที่แหละเนาะคุณผู้ชมมีโอกาสเกิดแบบนี้ได้ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวค่ะแล้วช่วงหน้ากลับมาดูกันหน่อยเดี๋ยวนี้วงไพ่เวลาที่เขาเล่นไพ่กันน่ะพี่บอลเขาไม่ได้กินเงินกันแล้วนะ
อ้าวกินอะไรอ่ะ
กินยาบ้า
ว้าย
นั่งลง หมอบลงไป เตรียมตัวออกเดินทางสู่เมืองน่าเที่ยว ที่คุณจะได้รับสิทธิพิเศษสุดคุ้ม ให้คุณเที่ยวทั่วไทยได้ฟินกว่าเดิม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับ Samsung Galaxy Gift อมรินทร์ทีวี Traveloka ชวนคุณเปิดประสบการณ์ใหม่กับเมืองน่าเที่ยวที่เดียวครบจบทุกไลฟ์สไตล์ เพราะเมืองน่าเที่ยวมีอะไรให้เที่ยวเยอะกว่าที่คิด ทั้งสายชิล สาย adventure สายวัฒนธรรม สายช็อปและสายกิน ชาวซัมซุงได้สิทธิพิเศษกว่าใคร เที่ยวไทยได้คุ้ม สนุกที่เมืองน่าเที่ยว 55 จังหวัด เพียงรับสิทธิพิเศษ Galaxy Gift ผ่านแอป Samsung Member รับส่วนลดทันที 100 บาท ค่าที่พัก กิจกรรมท่องเที่ยว รถเช่า เมื่อจองผ่าน Traveloka และส่วนลด 20 บาท ค่าอาหารเครื่องดื่มในร้านอาหารที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook อมรินทร์ทีวี และเว็บไซต์ amarintv.com มาร่วมสัมผัสเมืองน่าเที่ยวที่เดียวครบจบ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2568
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย HiQ S Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool
เนสกาแฟ Blend and Brew อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึงคนดื่ม Blend and Brew เขารู้กัน
อย่าแค่ทำความสะอาด ต้องเคลียร์ผิวด้วย Nivea Acne Care Micellar ด้วยสารสกัดจากแมกโนเลีย ลบเมคอัพหมดจด ช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว รู้สึกผิวดูใสไกลสิวใน 7 วัน Nivea is for skin
ชอบกินแม็กกี้กับอะไรครับ
ไข่แดงเยิ้ม
ไก่ย่างหอมหอม
ข้าวสวยร้อนๆแม็กกี้กินกับอะไรก็อร่อย
แม็กกี้
สงกรานต์นี้แอร์ไฮเซน8,750 บาทช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ 9,000 บาท รับคูปองท้ายบิล 600 บาท ปืนฉีดน้ำ1แถม1ถึง 16 เมษายนนี้ช็อปครบ 500 บาท รับส่วนลดลดทันที 40 บาท ถึง 15 เมษายนนี้
สงกรานต์เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นๆ สาดมันเลย เปียกแค่ไหน ยิ้มให้ก็ได้คอนเทนต์จบ vivo V50 ถ่ายสงกรานต์ที่รักอย่างโปร
นี่คือโฆษณาแอร์ที่สบายที่สุดจากไดกินใหม่สบายซีรีส์เงียบสบาย ประหยัดไฟสบาย ราคาก็สบาย สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
วันดีๆ ขอแค่มีเนสกาแฟเรดครับ แก้วนี้ก็พอ
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร 3D Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
อายุเหรอ ให้ผิวชมเป็นคำตอบ
ใหม่ L'Oreal Revitalift Facial Cream Clinical Grade Pro Retinol Dipeptide และวิตามิน CG ผ่านการทดสอบทางคลินิก ช่วยลดเลือนริ้วรอยที่ 8 จุดสำคัญ ความรู้สึกอ่อนเยาว์ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยเวลา ใหม่ L'Oreal Revitalift Facial Cream
เพราะเราคู่ควร
ครีโมครีโมช็อกโกครัชลาวาไอศครีมเข้มข้นช็อกเต็มคำไหลลาวาลาวา crispy ball กัดเข้าไป โอ้โหช็อกสี่ชั้น
ครีโมช็อกโกครัชลาวา อร่อยเต็มอารมณ์
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ครับ คุณแม่ใช้นิดเดียวเซอร์ไพรส์มาก ฟองมาเต็มปากเลย ปากสะอาดสุดๆ ใช้ก็ง่ายรสก็ดี ผมใช้กล่องสีชมพูครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ปากสะอาดจริงๆนะครับ นี่
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อย สดชื่น
วันดีๆ ขอแค่มีเนสกาแฟเรดครับ แก้วนี้ก็พอ
ปิดผมขาวจะได้ผมเสีย แบบเนี้ยเบลไม่โอเค
ต้องครีมย้อมผมกล้าแข็งอันดับหนึ่ง Garnier Color Natural ย้อมง่าย ปิดผมขาวถึง 100%สีติดทนนาน 10 สัปดาห์ ไม่แห้งเสียซองถัดไปเลือกใช้ Garnier Color Natural สิคะ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
การกล้วย Live Experience จองบัตรได้แล้ววันนี้ทาง Ticket Melon
ชอบกินแม็กกี้กับอะไรครับ
ไข่แดงเยิ้ม
ไก่ย่างหอมหอม
ข้าวสวยร้อนๆแม็กกี้กินกับอะไรก็อร่อย
แม็กกี้ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วย Nivea Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่ Nivea Super C Plus Nivea is for skin
บางจากไฮดีเซล S แรงประหยัดทุกถังมีตังเหลือ
เนสกาแฟ Blended Brew เอสเปรสโซ่ roast เข้ม
อร่อย เข้ม
ลองอีกทีพี่
อร่อย
งั้นอร่อยเข้ม
เข้มเอาอร่อย
ยังไงพี่
ทั้งเข้มทั้งอร่อยซองเดียวจบ
จบป่ะ
ลักกี้นากา นาคาจตุมงคล
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร 3D Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อย สดชื่น
ป๋องนี้อร่อยตรงสเปค
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอ
เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปค ลองเลย
จุดด่างดำดูจาง ปรับผิวดูสว่างใส
L'Oreal Paris พลังช่วยจัดการจุดด่างดำคูณ2 เมลาซิลเซรั่มและ SPF 50บวก 90% จุดด่างดำที่ทดสอบดูจางลง ใหม่ Glycolic Bright จาก L'Oreal Paris
ถ้าเราคู่ควร
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ
อาจจะทัน
ทันเวลาพอดีเลยอะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้าเปิดวันเปิดแบรนด์
ลดแรง 7 วัน 2 ขวดเหลือ 65 บาท ถึง 16 เมษายนนี้หรือสั่งเลยที่7 Delivery
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์เงียบสบาย สบายงบ สบายใจไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
นี่สมอง นี่
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
Happy
สูตรใหม่ Enfagrow Gentle Care
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์ประหยัดไฟ สบาย สบายงบ สบายใจไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
6:29ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหบรรยากาศคนเดินทางกลับบ้านคึกคักเลยเมื่อวานนี้เป็นไปตามที่เราคาดการณ์กันเอาไว้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูก่อนเลยหมอชิดไหนบรรยากาศเป็นยังไงคะ มันก็ต้องมีความใกล้ชิดกันอยู่แล้วว่า
โอ้โหตอนเย็นนี่คึกคักมากเป็นพิเศษเลยนะ
แน่เปิดใช้มอเตอร์เวย์แล้วแต่ก็พอจะแบ่งเบาไปได้บ้างอ้าวเดี๋ยวสายไหนเป็นสายไหนเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าตอนนี้เชิญชวนคุณผู้ชมพบกันกับพี่เชนก่อนค่ะ
ต้อนรับคุณเชนค่ะ
สวัสดีน้องทรายครับ สวัสดีแฟนๆนะครับอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็เริ่มแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ให้มีแต่ความสุขชุ่มฉ่ำทั้งปีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเป็นรายการคู่บุญของเราเลย เมื่อตอนต้นปีเนี่ยผมบอกว่าสูตรใหม่ของเราเนี่ยนะครับจากสูตรเดิมเนี่ยที่เป็นเซรั่มขวดดำนะครับ ตัวนี้เรายุติการผลิตแล้ว ซึ่งตอนแรกก็ตุ้มๆต่อมๆนะ เพราะว่าเราขายตัวนี้มา 3 ปี ตอนนั้นก็หยิบมือสั่นเลยครับนี่ครับ มีสูตรใหม่ขึ้นมา แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้น้องทรายคนวิ่งหาสูตรใหม่แล้วไม่ยอมซื้อสูตรเก่า ซึ่งจะเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะสูตรใหม่มันดีกว่ายังไงนะครับ คืออย่างแรกก่อนเลยน้องทรายดูเชิงกายภาพครับนี่ เห็นแผ่นทองไหมนี่ ใครที่เป็นแฟนคลับเซรั่มครับ อันนี้แผ่นทองใหญ่ขึ้น แล้วตัวนี้เป็นนวัตกรรมครับ ใครเป็นแฟนคลับของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทาได้ทั้งเช้า ทาได้ทั้งเย็น แต่ถ้าสูตรดำเนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะทาก่อนนอน ที่สำคัญครับนี่จะมีครั้งหนึ่งเราจะเคยขายขวดฟ้าแบบนี้ ตัวนี้เป็นไฮยา 11 ชนิดครับ ซึ่งน้ำใสๆในนี้เราก็ใส่ไฮยาเข้าไปเต็มขวดเลย เหมือนเอาไปแทนที่เลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นยังเอาขวดชมพูครับ มีไนอาซินาไมด์กับวิตามิน B เข้มข้น ลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำรอยสิวก็จะจางลงไปก็ใส่เข้าไปอีกนะ แล้วนอกจากนั้นครับวิตามินซีคอลลาเจนในขวดส้มก็ใส่เข้าไปอีกกลายเป็นว่า 4 สูตรของเราครับไม่ต้องเสียค่าขวด 4 ขวดแล้ว เรารวมเข้าไปครับโดยไม่ลดความเข้มข้นเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเนื้อเบสนะครับเป็นสเต็มเซลล์จากพืชด้วยก็คือเป็นตัวแอปเปิลสีทองเนี่ยนะฮะผสมทองคำ 24K นะครับกลายเป็นว่าตัวนี้แก้ปัญหาทุกปัญหาผิวเลยนะอย่างเช่นสงกรานต์แบบนี้มีฝ้านะฝ้าก็จะหาย หน้าโทรมครับหน้าแห้งก็จะชุ่มฉ่ำน้ำแต่งหน้าก็จะรองพื้นติดง่ายนะครับไปดูน้องเตยก่อนเลยเหมือนน้องทรายเลยครับน้องเตยเนี่ยพอเขาคลอดลูกนะนี่มาหมดเลยครับฝ้าฮอร์โมน หน้าเสียความชุ่มชื้นนะครับหน้าโทรมครับแต่พอเจอตัวเซรั่ม 24K ตัวใหม่ของเรานะครับรวมทุกขวดเห็นไหม เนี่ยคือความชัดเจนอ่ะแค่เปลี่ยนภาพปุ๊บเนี่ยนะครับหน้ามันจะกระจ่างใสขึ้นแล้วฝ้านี่คือกลายเป็นเหมือนแบบศัตรูของคนไทยเลย
เออ
นะเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนครับไปดูครับนี่ครับฝ้าของพี่กิมในวัย50
ใช่
ปีครับเมื่อเราโดนแดดเนี่ยผิวมันจะสร้างเมลานินมาสู้เพื่อป้องกันชั้นผิวนะครับจากแสงแดดคราวนี้มันก็มีฝ้าบริเวณแก้มแบบนี้ทีนี้ทา
ค่ะ
24K ตัวนี้ช่วยเรื่องฝ้าด้วยหน้านุ่มด้วยไปดูพี่กิมเห็นปะ
โอ้
หน้าสว่างขึ้นแบบนี้เลยพร้อมไหมน้องสาย
พร้อมค่ะ
วันนี้พร้อมจัดส่งแล้วนะครับขออภัยที่1 เดือนที่ผ่านมาครับนะแฟนๆอรุณอมรินทร์ทั่วไทยสั่งแล้วแต่ไม่มีของส่งนะครับแต่วันนี้พร้อมส่งแล้วซื้อ1ขวดใหญ่แถม1ขวดใหญ่แบบนี้นะครับซึ่งปกติเนี่ยขวดอย่างเงี้ยเราขายอยู่เนี่ย30 ml 690 บาทแต่วันนี้ครับ100 ml 2 ขวดครับกลายเป็น 1,380 ลดเหลือ 999 แต่เฉพาะอมรินทร์ครับมีขวดที่3ให้กลายเป็น3ขวด999แล้วนี่ครับเป็นของขวัญปีใหม่จากพวกเราเอาสูตรเดิมไปด้วยเพื่อแบบว่ายังไม่ยอมนอกใจนะครับเป็นขวดพกพา1เดือนนะฮะ2เดือนนะฮะแล้วก็3เดือนนะครับซึ่งวันนี้เบอร์จะแปลกหน่อยนะครับไม่ใช่1451นะต้องโทรมาที่
ค่ะ โอ้
028539999 นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องลงชื่อเนี่ยนะครับเพื่อรับ3ขวดฟรีไปด้วยแล้วก็รับขวดที่3ฟรีไปด้วยเพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยตั้งแต่ขวดใหญ่ขวดที่3กับขวดเล็กอีก3ขวดเนี่ยมีเฉพาะอรุณอมรินทร์ทั่วไทยเท่านั้นนะครับได้3ขวด15เดือนไปเลยแล้วก็แถมตัวสูตรเดิมเนี่ยนะครับเน้นริ้วรอยอีก3ขวด3เดือนกลายเป็น6ขวด999บาทรีบโทรมาก่อนนะครับที่ 028539999 นะครับยิงมาให้ใส่ไม่ว่าคือได้สิทธิ์แล้วนะตัวนี้ซื้อตุนไว้ก่อนเลยครับเล่นน้ำให้เต็มที่โดนแดดให้เต็มที่มีความสุขให้เต็มที่แล้วกลับมาทาขวดนี้ขวดเดียวสบายใจนะครับนี่ขอทาให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งคือตัวนี้ครับนี่ให้ดูนะฮะซูมมาใกล้ๆเลยนะครับแผ่นทองมันใหญ่มากน้องสายดู
โอ้
นี่คือถ้ามันไม่หนืดมันไม่เข้มข้นอ่ะมันจะลงพื้นโลกเร็วมากแต่ตัวนี้ครับมันมีประกายทองคำเห็นไหมนี่มีแผ่นทองอยู่ตรงนี้
ใช่ เกล็ด
แล้วมันเป็นกลอุบายนะคือทาไปเนี่ยเห็นไหมแผ่นทองมันจะซึมเข้าผิวไปเห็นไหมนี่ครับพอซึมเข้าไปปุ๊บเนี่ยผิวหน้าจะสว่างขึ้นแล้วกลายเป็นกลอุบายเพราะว่าได้ทั้งตัวฝ้านะได้ทั้งตัวสเต็มเซลล์จากพืชได้ทั้งตัวแอปเปิลสีทองเนี่ยทาเนี่ยนวดให้ทองมันเข้าไปก่อน
เฮ้ย ซึมไปแล้ว
เนี่ยแค่ทาไปให้ทองเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าเราได้สารสกัดดีๆเข้าผิวหน้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับกลายเป็น1ขวดใหญ่น้องสายเหลือขวดละ 333แบบนี้นะถ้าทองใหญ่ขนาดนี้เวลาไปตามห้างนะครับยังไง30
อืม คุ้มนะ
ml เนี่ยต้องโดน690 บาทแต่วันนี้กลายเป็น100
ค่ะ
ml จ่ายแค่333 บาทแล้วได้ของแถมด้วยนะครับเป็นตัวสูตรเดิมเนี่ยอีกถึง3ขวดไปเลยกลายเป็น6ขวดจ่ายแค่999
อืม
บาทรีบโทรมาตอนนี้ก่อนนะครับที่ 028539999 ซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆจำกัดแค่100สิทธิ์นะครับเพราะว่าไอ้ตัว3ขวดเนี้ยมันจะหมดก่อนแต่เดี๋ยวไปเจรจากับพนักงานได้ถ้าเกิน100สายปุ๊บ3ขวดนี้เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเป็นกระเป๋าเล็กๆนะหรือของที่ระลึกเล็กๆหรือว่าเปลี่ยนเป็นไฟเบอร์อะไรก็ว่าไปแต่วันนี้นะครับเอา3ขวดใหญ่แถม3ขวดเล็กไปก่อนนะครับแล้วตอนนี้สายทยอยเข้าแล้วนะฮะไปกันได้ถึง100สายเช้านี้นะครับตอนนี้เข้ามาที่28สายมีรับสายไม่ทันอีก8สายครับกลายเป็น30กว่าสายเข้าสู่60สายสุดท้ายแล้วนะครับไปดูอีกสักคนไหม
ได้เลย
คนนี้น้องสายรู้จักคือต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกครึ่งไทยจีน
ค่ะ
โดยเฉพาะน้องหมวยปอคนนี้ครับหมวยปออายุ40อาหมวยเนี่ยนะพอ40เนี่ยก็จะกลายเป็นอาซิม
อ๋อ ค่ะ
อาซิมในอนาคตก็จะกลายเป็นอาม่า นะฮะแต่เซรั่ม 24K ตัวนี้จะทำให้อาซิมเนี่ยนะครับกลับมาเป็นอาหมวยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตัวนี้ครับมันจะทำให้ผิวเนี่ยเติมเต็มร่องลึกเข้าไปนี่ดูแล้วไปเที่ยวเมืองนอกครับกลายเป็นแบบว่าไปโดนไอเย็นเปิดแอร์ฉ่ำๆครับหน้าเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับย้ำก่อนเลยใครที่รอสูตรใหม่ของเรานะครับวันนี้พร้อมจำหน่ายแล้วเป็นการรวมทุกประสบการณ์ของ3ปีของอามาโดที่ขายตัวเซรั่มมาครับตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งเช้าใช้ได้ทั้งเย็น
ค่ะ
สูตรเดิมหลายคนบอกโอ้ยใช้ได้แค่ก่อนนอนมันไม่สะใจตัวนี้ครับทาไปนะตอนแรกผมยังว่าเฮ้ยทำไมมันดีขนาดนี้ยังถามอาหารดีเลยถามพี่เจี๊ยบอะ
ค่ะว่าไง
มันใส่อะไรเข้าไปกันแน่นะครับเพราะว่าทาไปเนี่ยหน้ามันจะเด้งเลยประมาณ3วันวันที่4เนี่ยจะเริ่มรู้สึกเลยว่าผิวมันเด้งฟูขึ้นมานะครับวันนี้อยากให้ทุกคนได้โทรจริงๆเพราะว่า3ขวด999
อ่ะ
บาทแถมฟรีอีก3ขวดย่อยแบบนี้นะครับกลายเป็น6ขวดแบบนี้รีบโทรมาก่อนที่ 028539999 และนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ 24K ของเราซื้อที่นี่1แถม2ขวดใหญ่เฉพาะอรุณอมรินทร์หนึ่งทำโปรโมชั่นนี้ได้นะครับแล้วมีอีก3ขวด3เดือนเป็นสูตรเดิมในริ้วรอยฟรีให้อีกด้วยนะครับรีบโทรมาก่อนที่
ค่ะ
028539999 นะครับน้องสาย
จ๋า
ลูกค้าประจำ15วิมีส่วนลดไหมคะ
มีแน่นอนค่ะสำหรับใครซื้อสูตรเซตนี้นะคะเอาไปเลยลดเลย949 บาทนะคะ
ใช่แล้วนะครับและช่วงสุดท้ายนะครับนี่ขอให้ทุกคนนับถอยหลังพร้อมกันนะครับตอนนี้รีบรับสิทธิ์ก่อนนะวันนี้ห้ามโทร1451นะครับเหลืออีก33สายสุดท้าย32สายสุดท้ายนะครับซื้อ2ขวด999เท่าช่องอื่นแต่ใครโทรตอนนี้รับขวดที่3ไปแล้วก็รับของแถมฟรีอีก3ขวดย่อยกลายเป็น6ขวดนะครับจ่ายแค่999บาทโทรมาที่028539999นะครับน้องสายครับ
คุ้มมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณพ่อคุณแม่พลาดไม่ได้เลยว่าง่ายๆก็คือ6ขวดแบบนี้นะคะราคาพิเศษ999บาทค่ะถ้าเป็นสมาชิกลดเหลือ949บาทเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้รีบโทรเลย
กลับมาดูการเดินทางกันต่อนะคะคุณผู้ชมอีกเส้นหนึ่งก็คือจุดที่จะขึ้นเหนือ
อืม
ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะสะพานที่เคยเป็นคอขวดแต่ชื่อนี้มาทุกปีเลยใช่ไหม ไปดูบรรยากาศกันหน่อยโดยเฉพาะแยกบึงบรเพชรก่อนขึ้นสะพานเดชาติวงศ์ค่ะเคลื่อน่ช้าเคลื่อนช้าแล้วพอลงจากสะพานก็สะสมสัญญาณไฟแดงถ่ายทอดสดค่ะ
เออใช อืม ครับอ่ะเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมจัดเต็มช่วงวันหยุดแบบนี้หมอขวัญก็ไม่ลืมที่จะเอาดวงชะตาราศีมาฝากคุณผู้ชมกันแต่ว่าตอนนี้พาไปสตูลกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยบอกกู้ภัยมาช่วยหน่อยแมวส้มฮะ
อ๋อ
แมวส้มคือน่าจะดื้อโดยสายพันธุ์นะเพิ่งจะเกิดมาอายุยังไม่ถึงขวบดีเลยนะครับแต่ว่าด้วยความซุกซนตกบ่อไปแล้วบ่อเขาลึก7 เมตรร้องให้ช่วยเสียงดังเจ้ยแจ้วเลยครับ
คุณผู้ชมสังเกตไหม
ครับ
แล้วฝนตกเนี่ยหลายพื้นที่เลยนะคะอย่างในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตตกหนักถึงขั้นพายุเข้าหม้อแปลงระเบิดบึ้มเลยค่ะ
อืม โอ้โห
โอ้ตายแล้วคาตาเลยอะ
อืม
ระเบิดต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกหยี่เต็งในตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตและพี่บอลคิดว่าช่วงเวลากี่โมงเนี่ยถูท้องฟ้าอย่างเงี้ย
เออ อืม น่าจะค่ำ
หนึ่งเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูในวงพนันกันหน่อยค่ะนั่งเล่นไพ่ล้อมวงกันครบขาเลยแต่ว่าครั้งนี้เจ้าหน้าที่ไป
อืม
ในวงไพ่เนี่ยเขาไม่ได้จับได้เป็นเงินนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่กินเงินบาทกันแล้วค่ะเขากินกันเป็นเม็ด
อื้อฮือ
นั่งลงนั่งลงเอามือไว้บนหัวหยุดปกครองนั่งลง